อะไรวะ
ว่า
หมา
ไม่ใช่
หมาอะไรกินพืชวะปลาตีนใช่ไหม
ผิดแล้วคุณถามไม่ได้คุณตอบไปแล้ว
โอ้
ปลาตีน
มันไม่มีขาใช่หรือไม่
มีและสำคัญด้วย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องPRIMKUNGนะครับเราอยู่ในรายการข่อยเป็นหยังปะเมอ
ไอ้นี่เมื่อกี้เลยปะเนี่ย
ข่อยเป็นหยัง
ข่อยเศร้า
เป็นไรระบายได้
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เครียดหรือเปล่าระบายได้นะกับกล้องก็เหมือนเราคุยกับกล้องอ่ะนะยิ้มนะ
ยิ้ม
กายหงิด
สบายดี
สบายดีคือทุกคนสบายดี
ข่อยเป็นอย่างนี้คืออะไร
ค่อยก็ฉันไง
อ่า
อย่างก็อะไรแบบว่าฉันเป็นอะไร
อ่า
เป็นบอร์ดเกมเล่นง่ายๆคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมีคำเอามาแปะตรงหัวทายกันว่าเนี่ยบนหัวเนี่ยคืออะไรวันนี้มีน้อง
อืม
ก็ไง
ฟ้าง่ายๆเล่นง่ายๆอะไรอยู่บนหัว
สุดท้ายก็คืออะไรอยู่บนหัว เราแค่เอาของเขามา
อ่ะใช่
แล้วก็เปลี่ยนชื่อ
เปลี่ยนชื่อเอาแบบแบ๊วๆนะครับผมน้องฟ้าเป็นคนคิดคำนะครับวันนี้
พีดีพีดี
นะครับ
อย่าว่าหนู
ไม่มีว่าน้องฟ้าน้องฟ้าคือน่ารักเสมอ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเริ่มติดเลย
กติกาเป็นยังไงครับ
ไม่มีกติกา
ไม่วิธีเล่น
ทำไมอ่ะกูอยากทำอย่างเงี้ย
และคนแพ้เป็นยังไงครับ
คนแพ้เราเล่นแบบปัญญาชนดีกว่าคนที่ทายถูกเป็นคนสุดท้ายโดนดีดมากอกอย่างนี้
อืม
เอาแบบเต็มแรงเลยนะ
เต็มแรง
เอาดีดที่ในตาได้ไหม
โอ้โห
โอ้ยกูจะฆ่า
มึงบ้าปะเนี่ย
ตาบอดโดนดาวมาให้
ค่อยเป็นหยัง
ค่อยเป็นอย่าง
อ่า
ค่อยเป็นอย่างโอเค
เอ้ยถ้าคุณเครียดคุณบอกได้นะ
เอาไม่เป็นไรสบายสบายครับผม
แววตาคุณเหมือนเศร้าๆ
เอ้ยเดี๋ยวหลังไมค์ค่อยไประบาย
อาจารย์น้องฟ้าวันนี้รบกวน
พีดีพีดี
ดับตา
เราตาเราตา
อันนี้คือพี่ปิมไม่รู้ใช่ไหมว่าคำคืออะไร
ไม่รู้เพราะว่ารบกวนฟ้าทำให้
แฟร์เพย์เนาะ
อย่าว่าหนูนะถ้าคำมันง่ายไปหรืออะไร
ได้ขอทายว่า F คือ ระหว่างไม่มีเขากับไม่มี F อะไรเดียวกัน
เขายังไปจากเอฟเลย
ลืมตา ทำไมไม่ดีเหรอ ของผมไม่ดีเหรอ
ผมว่าคลิปนี้มี2 ชั่วโมง
เฮ้ยของผมยากปะ
ก็พอตัว
แต่ของคุณผมบอกเลยว่าไม่ยาก
อืม
ยาก ยากมาก
ยาก ยาก
ยากมากเลยเหรอ
ของกายก็ยาก
ไปทางไหนก่อนเราไปทางไหนกัน
กติกาก็คือเราจะผัดกันถาม
ถูกต้องแล้วก็วนกันไปเรื่อยๆ
ใช่ถามว่าบนหัวนี้มันคือสิ่งนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
และอีก 3คนก็บอกว่า
ใช่หรือไม่ใช่
ใช่หรือไม่ใช่
หรืออีกอย่างหนึ่งคือหรือจะตอบแต่ตอบก็คือข้ามไปเลย
ใช่
ข้ามไปเลย
ก็คือข้ามไปเลย
โอเคถามก่อนละกัน
กูก็ลุ้นไปด้วย
เป็นสิ่งมีชีวิตใช่หรือไม่ครับ
ใช่
อืม
คุณคือสิ่งมีชีวิต
ไอ้กายมึงคิดทำไมวะ
กำลังคิดตามอยู่
ของผมเนี่ยแหมถ้าพูดว่าสิ่งมีชีวิตมันดูก๊อปปี้หายใจไหม
หายใจ
มันหายใจนะ
มึงรู้เหรอไอ้กาย
เอาไม่หายใจเหรอ
มันหายใจมันหายใจ มันหายใจ
อ่ะแล้วมันแล้วแต่บอกก่อนนะมันแล้วแต่คนสำหรับผมว่าผมไม่รู้
ฮะ
หายใจ
กูไม่รู้ไงกูไม่รู้
ฮะ กูเป็นตัวอะไร
ไม่รู้
ฮะ
จริงๆผมไม่รู้
แต่พวกคุณสองคน
หายใจ
ผมว่าหายใจ
หายใจ
หายใจดิ
เป็นจะแกล้งกูนะ กูดูโง่ในช่องตัวเองตลกเลยนะ
ผมไม่รู้จริงๆ
อ่ะโอเคอ่ะ
ผมไม่รู้จริงๆ
เดี๋ยวผมไปต่อของผมอ่ะตาคุณ
มันเป็นสิ่งของใช่หรือไม่
เป็นสิ่งของไหมเหรอไม่ใช่
พี่ว่าไง ไม่ใช่
เนี่ย
เฮ้ยแต่เคยเห็น
มันเคยเห็น
ผมเคยเห็น
ผมก็เคยเห็น
มันอาจจะเป็นสิ่งของได้ด้วย แต่ในที่นี้ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่อ่ะไม่น่าใช่แล้วกัน
อ่ะไม่น่าใช่ไม่น่าใช่
สรุปใช่หรือไม่ใช่หรืออะไร
อ่ะเป็นว่าไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาโอเค
ไม่ใช่
เป็นสัตว์ทะเล
โอ้ย
กูคมดิโอ้โหไม่คมว่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
แถวทะเลเหรอถ้ามันอยากไปพักร้อนก็ไปได้อ่ะ
ไม่ใช่
เอ้ย
ไม่ไปไม่ไป
เอา
ไม่ไป
โอเคไม่มีไม่มีไม่มีไม่
ไม่ไปอ่ะแต่คุณ
อ่ะ
ไอสิ่งมีชีวิตตัวเนี้ยโดยแบบทั่วไปแล้วอะอาศัยอยู่บนบกใช่หรือไม่
ผมมันตอบยาก
ผมมองว่าไม่
เออเอ็มก็มองว่าไม่
ทำไมผมมองว่าใช่วะ
ไม่
อ๋อครึ่งบกครึ่งน้ำหรือเปล่า
ทำไมผมมองว่าใช่
อุ้ย
เต่าแน่เลย
หุย คมหรือเปล่า
เต่าคันนองหรือเปล่า
อันนี้ไม่รู้
โอเค
อ่า
เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวออกไวเบื่อ
เฮ้ยคุณได้ข้อมูลหลายอย่างกันนะ
เอาก็ผมวิเคราะห์
อ่า
ไอ้ที่ผมต้องถามคมๆเลยเพราะมันจะได้เจาะ
โอเค
ไอ้บนหัวผมเนี่ยกินพืชใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ใช่
เฮ้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มึงรู้ชัวร์ใช่ไหมข้อมูลอ่ะ
ชัวร์ชัวร์ดูสารคดีบ่อย
รอ
คือไม่กินพืชเหรอ
ไม่กิน
ถ้าเขาบอกว่านะผมก็เชื่อ
ไม่กินไม่กิน
ไม่กินพืชแสดงว่ากินเนื้อเหรอ
กินได้ได้มึงรู้
ไม่กิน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 
อาจจะกินเนื้อเหรอวะ
ไม่กิน
เอ็มไม่ชัวร์ก็บอกไม่ชัวร์นะ
ตัวอะไร
ไม่กิน
เดี๋ยวมีผู้เชี่ยวชาญมาคอมเมนต์อีก
ไม่มีไม่กิน
โอเคโอเค
ไม่กิน
ผมไม่รู้ผมไม่ได้แบบเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วกัน
โอเค ต่อไปตาคุณนะ
โอเคมีปีกหรือไม่
ไม่มีปีก
เป็นสัตว์บกขออนุญาตคมเลยแล้วกัน
บก
บกของมึงคืออะไร
เออบกคืออะไร
อธิบาย
เดินบนดินนะเดินบนดิน
ใช่
โดยพื้นฐานใช่อะ
เดี๋ยวผมใช่โอเค
ใช่
เริ่มจับจุดได้นิดนึง
เอาเลยเอา
ต่อครับ เอาละครับคุณเต่าขนอง มังกรฟ้านั้นปูด
คุณจะตอบเลยไหม
หุย
ไอสัตว์ตัวเนี้ยมักจะอาศัย อยู่แถบทะเลใช่หรือไม่
ไม่ใช่
อุ้ยผมว่ามีบ้าง
มีบ้าง
มีบ้างมีบ้าง
มีบ้าง
เอาเหรอ
มีบ้างมีบ้าง
แต่
ไม่เคยเห็นเลยอะ
ไม่ได้เยอะแต่มีบ้าง
มีบ้าง มีบ้าง
ไม่เต่าทะเลก็มี แสดงว่ามีทั้งบกทั้งน้ำ
มี
มีทั้งแบบบกกับจืดกับเค็ม
เอาแล้ว
อันนี้คุณต้องลองคิดดู
โอเคโอเคครับ
เอาผมตามผมบ้างนะเดี๋ยวผมจะเจาะแล้ว
อ่ะ
ไอสัตว์ตัวนี้เนี่ยเลี้ยงลูกด้วยนมไหม อะไรวะ
ผมพูดเลยนะผมไม่รู้
พืชมันก็ไม่กิน
ผมไม่รู้
ไม่เลี้ยงลูกด้วยนมด้วยเหรอใช่ไหมมันไม่เลี้ยงลูกด้วยนมเหรอ
ไม่
ไม่
ไม่เหรออะไรวะ
อันนี้ต้องบอกนะครับว่าไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้เท่าไหร่แต่กูนึกภาพไอ้ตัวนี้กำลังดูดนมแม่
ใช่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  <laughs>
กูนึกไม่ออกจริง
ไม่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 
หรอ
ไม่ไม่ไม่
ผมยังจับอะไรไม่ได้เลยคุณผู้ชมตอนนี้
แต่พี่รู้หรือว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมักจะออกลูกเป็นตัวใช่ไหมสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมออกลูกเป็นตัวคน
อืม
ควายผมแยกงี้นะถ้า
ใช่โลมาอย่างเงี้ย
ออกลูกเป็นตัวแต่มันไม่ใช่สำหรับผมมันไม่ใช่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
ใช่มันไม่ใช่
แสดงว่ามันออกลูกเป็นไข่นี่คุณเปยมาเหมือนคุณเย็บให้
ก็ไม่รู้
ไม่ใช่ก็เดี๋ยวไอ้การบอกว่าดูดนมแม่
ผม
ไปมันดูไม่ใช่
ต่อไปตาคุณ
ไอ้ที่อยู่บนหัวตัวเนี้ยมันมีขาไหม
ไม่มี ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มี
แล้วทำไมคุณอ้ำอึ้งอ่ะ
กูกลัวแบบมันมีแบบสองตีนเล็กๆงอกอะไร
มันคือไม่ชัวร์
แต่ไม่มีดีกว่าถ้าผมบอกไม่มีอ่ะ
ไม่มีไม่มีผมว่าไม่มี
ทีเล็กเหรอ
ผมว่าไม่มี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 
ไม่มี
เอากูนี่ว่ะ
ยาวแน่
สี่ขาใช่หรือไม่
ไม่ใช่ตัวพี่ไม่ใช่
ไม่ใช่
อะไรอ่ะสัตว์บกไม่สี่ขา
ไม่
ยากแล้วว่ะ
บอกแล้วแม่งยาก
ของกูยากแล้วว่ะ
เยอะ
ไอ้ของผมเนี้ยมันตัวใหญ่กว่าช้างตัวนี้ใช่หรือไม่
ไม่ใช่
เล็กเลยเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เอาว่าตัวเล็กกว่าช้าง
เมื่อกี้เอฟประมาณนี้ อุ้ยไม่ได
ไม่ผมเปรียบเทียบก็ช้างใหญ่อย่างนี้ก็
้
อันนี้คุณใบเพิ่มไม่
ลงมา
ไม่ได
ได้ไม่ได้
้ ตามผมขอคมๆเลยผมจะได้รู้เลยขอยืมได้ไหม
ได้
สัตว์ตัวนี้เนี่ยขนาดใหญ่ กว่าช้างใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ช้างตรงนี้ใช่ไหมช้างตัวนี้ใช่ไหม
เอาตัวนี้หรือช้างจริง
เฮ้ย
เอาช้างจริง
พี่สัตว์ตัวใหญ่กว่าช้างวะ
เออว่ะ
เป็นการถามที่เฉียบเฉียบเฉียบ
อาจจะช้างตัวเนี้ย
ก็อาจจะมี
อาจจะมี
อะไรวะ
มันก็อาจจะมีแต่ว่าถ้าโดยพื้นฐานที่เราเห็นทั่วไปอ่ะมันน่าจะเล็กกว่า
โอเคโอเคโอเคผมจำแนกขอบคุณมากนะฮะขอบคุณมากนะฮะขอบคุณมาก
ผมให้คำตอบอย่างนี้เลยไหมบางสายพันธุ์เท่านู้นแต่บางสายพันธุ์ก็ไม่เท่า
แสดงว่าเป็นสายพันธุ์มีทั้งเล็กและใหญ่
โอเค
เดี๋ยวผมวิเคราะห์ก่อน
ตอนนี้รู้แล้วว่ามันไม่มีขาเป็นสัตว์ที่เกี่ยวข้องกับน้ำใช่ไหม
ใช่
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 แล้วเหมือนจะมีขาแต่ไม่มีขาเฮ้ยเริ่มได้แล้วว่ะ
เอาว่ะเอาว่ะได้เหรอวะ
กูยังงงอยู่เลยเนี่ย <laughs> ตอนเนี้ย
เชิญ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 
ของกายง่ายนะไม่ได้ยากนะ
ใช่หรอ
เออ
กายอย่ามองข้ามอย่ามองให้มันแบบ
งั้นขอยืมหน่อยละกันกินพืชป่ะ
ไอ้เอาพุ่งตรงไม่รู้
ถ้า
พี่เคยเห็นมันแต่พี่ไม่เคยเห็นมันกิน
สำหรับผมนะโดยตามธรรมชาติอ่ะมันไม่กินพืชแต่มนุษย์ทำให้มันกินพืช
อ๋อเอออันนี้ดี
แต่สำหรับกูนะที่กูเห็นในหนังอ่ะมันจะไม่กินพืช
ใช่
ใช่ใช่ใช่
มันจะกินเนื้อ
น่าคนสุด
แต่บอกก่อนนะบอกก่อนนะมันอาจจะกินแต่ว่าเราไม่มีความรู้
ใช่
ไม่น่ารู้
กูตอบไปได้ไหม
ว่า
หมา
ไม่ใช่
หมาอะไรกินพืชวะ
ใช่ ใช่
ตามผม
ว่านหาง
คุณ
ของผมเนี่ยมันไม่มีขาใช่หรือไม่
มีและสำคัญด้วย มันมีขาแล้วขามันสำคัญด้วย
ขาดไม่ได้
ผมช่วยคุณ
โอเค
หนึ่ง
ขาใครไม่สำคัญไว้ใส่
มันสำคัญกับตัวนี้มากๆผมเหรอผมฉีกไปทางนี้เลยไอ้ตัวเนี้ยคนนิยมเอามาเลี้ยงไหม
โอเคโอเค
เฮ้ย
เฮ้ย
มี
มี
ก็มี
มีเอามาเลี้ยงเหรอแสดงว่าสโคปใกล้เข้ามาแล้วตัวไม่ใหญ่มากบางสายพันธุ์มีใหญ่และคนก็เอามาเลี้ยงแต่ไม่ใช่ที่แพร่หลายใช่ไหม
เฮ้ย อันนี้จะผมดีนะ
เฉพาะกลุ่ม
เฉพาะกลุ่มเหรอ
ไม่มีขาเกี่ยวข้องกับสัตว์น้ำไอ้ตัวเนี้ยเป็นครึ่งบกครึ่งน้ำปะ
ไม่ใช่
โอเคต้องเกี่ยวกับน้ำ
ไม่ใช่ครึ่งบกครึ่งน้ำ
ต้องเกี่ยวกับน้ำพอเราได้แล้วพอรู้แล้ว
ไอ้ตัวเนี้ย
ไอ้มึงเว้นเขาว่าไอ้หน่อย เหมือนเซ็นเซอร์ไอ้ตัวนี้ดีกว่าไอ้เว้นเลย
ไอ้ตัวเนี้ยมีปีกไหม
มี
อุ้ย
มา
ตอบได้
กูมาแล้ว
ตอบได้เลยนะ
ของผมเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย
ไอ้ตัวนี้ดีกว่า
ไอ้ตัวนี้
ไอ้ตัวนี้มันมีขารู้แล้วมันมีขาแต่มันสามารถอยู่ในน้ำได้โดยที่แบบมันไม่ตายใช่ไหม
อยู่ในน้ำโดยไม่ตายไม
ไม่
ไม่
นะ
เอาอย่างนี้ผมใบ้คุณให้คุณเห็นภาพไทยแลนด์
ฮะ
ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ไทยแลนด์คนดูตอนนี้อ๋อหมดเลย
เหรอ
มึงยังงงเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
รู้แล้วรู้แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวผมเอาคมเลย
คุณผมใบ้คุณเยอะเลยป่ะ
ไม่ผมเอาคมเลย
อ่ะต่อไปตาผมพอจะดักได้แล้วว่าคนนิยมมาเลี้ยงน่าจะเป็นสัตว์ที่แบบไม่งูเอานี่ถามแบบคมๆเลยว่ามีขาไหม
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
มี มันนับเป็นขา
ฮะ
ตามสารคดีมันนับเป็นขา
มีมันนับเป็นขามันตัวอะไรวะเนี่ย
เอางี้สำหรับผมไม่รู้มันเรียกเป็นขาไหมแต่ตามทั่วไปของคนปกติแล้วอะเราไม่เรียกมันว่าขา
ตามลุงเป็ดก็ได้โดยทั่วไปไม่เรียกว่าขาก็ได้อะ
ถ้าพี่เจอพี่ก็ไม่เรียกว่าขาอย่างนี้ดีกว่าแต่ผมไม่รู้มันคือขาไม่ขานะแต่พี่ไม่เรียกมันว่าขา
ต้องนิยามอย่างนี้ว่าขามันเอาไว้ใช้เคลื่อนที่
แต่ว่าบางชนิดมันก็สามารถใช้สิ่งนี้เดินได้นะ อุ้ยใบเยอะไปหรือเปล่าวะหรือว่าทำให้สับสนยิ่งขึ้นตอบไปแล้วไง
อ่ะต่อไปตาคุณ
ตอนเนี้ยสโคปผมอะแม่งอยู่เกี่ยวข้องกับปลาเกี่ยวข้องกับอะไรอย่างงี้ละผมขอเดาเลยปลาตีนใช่ไหม
ใช่ ผิด แล้วคุณถามไม่ได้คุณตอบไปแล้ว
โอ้
ปลาตีน
ในพวกคุณ3คนอ่ะมองว่าไอเนี่ยเทไหม
สำหรับผมเท่
เท่
เท่ผมมองว่ามันเท่
โอเค รอบหน้ากูตอบ
โอ้โห
เฮ้ย
ไม่จบแล้วว่ะ
โอเค
อ่า
คุณ
ของผมเนี่ยเอาคมๆเลยละกัน
อ่า
ไอตัวเนี่ย
อ่า
มันวิธีการเคลื่อนที่ของมันอะเน้นคานใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่
คานคือแบบอย่างนี้นะ
ไม่มันก็คานได้ถ้ามันจะตายอ่ะ
มันไม่ได้คานมันแบบมันเดินแบบ ผมไม่รู้ว่าเรียกอะไรอะแบบ
มันไม่เชิงคานหรอกแต่ว่ามันเป็นการขยับตัวแบบเนี้ย
คัน เออ
แต่มันไม่ได้คานอย่างเงี้ยคือพี่เป็ดพยายามแบบอารมณ์เหมือนแบบจระเข้
ใช่
ตัวเงินตัวทองหรือเปล่า
ไม่บอกละกัน
เก็บไว้ตอบเธอหน้าละกันนะ
ตาผม
ครับ
โอเคแล้วไม่มีขามันคือตระกูลงูใช่หรือไม่
โอ้โหไม่ใช่
ไม่ใช่
อะไรอ่ะไม่มีขา แล้วมันไม่ใช่ตระกูลงูได้ไงอ่ะ
ผมว่ามันอาจจะเป็นเพื่อนกัน
เยอะ ฮะ
มั้ง
ทำไมอ่ะ
แต่ไม่ใช่งูไม่ใช่งู
ตัวอะไรวะเนี่ย
ของผมเป็นสัตว์น้ำเหรอ มันต้องเกี่ยวข้องกับปลาไอตัวเนี้ยมันหายใจด้วยเหงือกใช่ไหม
ไม่ใช่ป่ะ
อะไรอ่ะ
ใจมันคืออีกสิ่งหนึ่งป่ะ
กูไม่รู้
เอาผมก็ไม่
ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์
แต่ผมว่าไม่ใช่
แล้วกูได้อะไรจากคำตอบนี้เนี่ย
อ้าวพอกูไม่รู้ให้กูทำไงอ่ะ
ก็มึงถามกูไม่รู้อ่ะ
มาก็ไม่โอเค
แม่งพูดยากนะ
ขออนุญาตลุกไว้ข้างหลังเลยละกันเป็นพิธีกรต่อ
เฮ้ย
อินซี
เฮ้ย
แค่
ผิด โอ้ยืดผิด
กูบอกแล้ว
ข้ามเลย
ไม่เหยียบอินซี
ข้าม
ไอ้ตัวเนี้ย
ผมไม่อยากรู้เหมือนกันคุณจะออกเบอร์ไหนเพราะตอนนี้ผมอื้อหมดแล้วตอนนี้หัวผมอะ
ไอ้กี่นาทีเนี่ย
ยากบอกแล้วแม่งอันเดียวเนี่ยอยู่
ไอ้ตัวเนี้ยมันมีหางไหม
มี
นิดเดียว
นิดเดียวนี่ช่วยนะ
นิดเดียว
มีกระดองหรือเปล่า
เอาไป
ยาวอ่ะ
ตามผมไอตัวเนี้ยมีเป็นตัวการ์ตูนไหม
มี
ผมพี่ตอบนี้โม่เหรอ รู้นะไอ้คิดอะไรอยู่
ตัวการ์ตูน
ผมคมๆเลยไอตัวเนี้ย มันเลื้อยได้ใช่ไหม
ไม่
ไม่
ตัวอะไรวะในน้ำโอ้ มีมือไม่มีมือเลยวะ
คุณคิดให้มันกว้าง
ๆเชิญ
มันคือสัตว์ประเภทแบบนกใช่หรือไม่
ก็มันมีปีก
แต่ที่ว่าโดยพื้นฐานแล้วอะทุกคนเข้าใจว่ามันคือนก
มันคือนกชื่อนำหน้ามันมีนกด้วยอะ
โอ้โอเค
ใช่ป่ะมี
ไม่มี
ไม่มีโทษไม่มี เราไปฟังมาจากไหนว่ามี พี่ใบกายนะ เท่กายนึกไว้แค่นี้มันเท่
มันเท่
เดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมจะช่วยคุณด้วย
ผมถามเขาว่าเท่3ตัวคือแบบเชี่ยแม่งเหี่ยวแม่งก็อินซี
ผมว่าเราต้องเริ่มใบกันเยอะๆแล้วต้องช่วยกันแล้ว
ถามตอบเลยแหละเต่าไม่ใช่ไหม
วิ มึงขึ้นมาจากน้ำเดี๋ยวนี้นะ ถือว่ากูขอแล้วมึงขึ้นมาเลยพวกคุณเคยเห็นไหม
โอ้โห เคย
เต็มบ้านเต็มเมือง
บ้านเต็มเมืองเลยเหรอ
แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยอยู่แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยอยู่ในเมืองแต่เห็นได้เยอะ
เดี๋ยวผมไม่ตอบของผม
ตอนนี้ผมตัดปลาตัดงูออกไปอะไรที่มันอยู่ในน้ำวะไอตัวเนี้ย มันขยับได้ไหม
ได้
ขยับได้ไกลมา
มีอะไรจะใบ้ผมไหม
ไม่มี
ผมบอกคุณไปแล้วเมื่อกี้
ไอตัวเนี้ยตอนโตเต็มวัยอ่ะใหญ่กว่าตัวนั้นมั้ย
หมายถึง
ตัวช้างใช่ไหม
ใช่
ไม่
ไม่
ถ้าใหญ่กว่านี้กูก็ไม่อยู่แล้ว
โอเคไอตัวเนี้ย
ไอตัวนี้
ไอตัวนี้
มันอยู่บนบกใช่ไหมส่วนใหญ่ ในกรุงเทพมีเยอะใช่หรือไม่
ไม่ค่อยเยอะแต่ต่างจังหวัดเป็นฝูง ผมช่วยคุณผมหวังว่าคุณจะช่วยผมบ้าง
อยู่ใกล้ๆหนองนะ
เป็น
ยังเลี้ยวกลับไปที่น้
ยังจะลงน้ำอีก
มึงจะลงน้ำอีก
อยู่ใกล้เป็นฝูงแล้วอยู่ใกล้ๆหนองนะโอเคหนูช่วยพี่เต็มที่เลย
อ่ะก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะตั้งสมาธิกูถามเรื่องอยู่ในน้ำไปยังวะ
คุณยังไม่ถาม
สัตว์น้ำไหม
ำใช่
ใช่
เอาล่ะมีขาไม่มีอ่ะเค
กำลังจะช่วยคำเด็ดแต่ว่าพอรู้เป็นสัตว์น้ำไว้ก่อนละกัน
ก็ ไอ้ของผมนั่นคือกูคิดกว้างๆอยู่ในน้ำ
กว้างกว้าง
อันนี้ถือว่าเป็นคำใบ้ TS นะ
สุดอันนี้คือสุดๆผมพยายามช่วยมันสุดๆแล้วแหละ
จริงเหรอ กว้าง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 มันกระโดดได้ไหม
ไม่กระโดดด้วยวะ ลักษณะเหมือนจะกระโดด
เขาเรียกว่ากระโดดปะ
อันนั้นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
กระโดดได้วะไอ้ไม่รู้อ่ะ
ไม่ชัวร์แต่มันมีมาบนผิวน้ำแบบที่คุณคิดในใจแน่นอนมีโผล่มาบนผิวน้ำ
ตอนนี้ในหัวผมคิดว่าเป็นกบแต่กบมันกระโดดอยู่แล้วอะ
อ่ะถ้าคิดเป็นกบนั่งเงียบเลย เชิญเลยฮะ
ไอ้นกตัวเนี้ยหนึ่งพยางค์ชื่อมัน
มัน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เฮ้ยแต่ผมว่าบางทีมันก็เรียกว่าพยางค์เดียวได้
อย่าไป
เอาโอเค
บนหัวมึงอะไม่ใช่พยางค์เดียว
อ่ะ
โอเค
หรือของผม
อ่ะ
มีหนึ่งพยางค์ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
นึกว่าควาย
<laughs>
ผมขอ ใบ้คุณเพิ่ม
อ๋อใจดีเหรอ
เกี่ยวกับผลไม้
ลิง
ช่วยอีกหน่อยละกัน
คุณค่อยตอบทีหลัง
มีบางประเทศนำไปประกอบอาหาร
ผมช่วยคุณสุดๆนี่ช่วยสุดๆอ่ะคุณคิดไปตาผมบ้างอยู่ในน้ำผมขอตอบลูกอ๊อด
บางประเทศหมาบางประเทศ ไม่ใช่
ก็มีขาบ้างไม่มีบ้าง
เอาผมพูดเพิ่มคุณกำลังเข้าใจผิดความว่ามีขาไม่มีขา
อ่ะ
จริงๆอ่ะเราไม่ได้เรียกมันว่าขา
ใช่
แต่ผมไม่รู้ว่าสารคดีมีจริงไหมแต่โดยทั่วไปแล้วอ่ะผมว่าทุกคนอ่ะไปเวลาไปเจอมันอ่ะไม่ได้เรียกว่าขา
ถ้าอย่างนั้นก็ถูก
เจอไม่เรียกว่าขาอ่ะงั้นผมตัดเรื่องขาทิ้งเลยนะในหัวผมนะ
อ่ะ
อ่ะมึงอ่ะน่าจะออกเร็วที่สุด
ลูกออส
ไม่ใช่
ไม่
อะไรแล้วกูจะตอบทำไมอ่ะ
เอ้าพี่ชายก็บอกมีมือไม่มีมือมีหางไม่หางมีน้ำกระโดดมาลูกออสทั้งนั้นน่ะ
เงียบเลยลูกอ่ะ
เขาจะเอาคำซ้ำคนอื่นมาตอบตัวเองไหม <laughs> กูรู้เอาอ่ะ
พังพี่ดุกชิบหาย
สองพยางค์
ถูกต้อง
ถูกต้อง
โอเค
เอาล่ะ
มาไป
สองพยางค์
ใช่
ใช่
เอาละอ่ะกูเล่นพยางค์มั่งเนี่ย สองพยางค์
ใช่
ใช่
เอาดิ
งั้นกูต่อเลยสองพยางค์
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่อู้ของมึงเยอะเลย
เยอะด้วยเยอะด้วย
โอ้โห
เชี่ย
อู้เยอะ
ยืมมือหน่อยกาย
โอ้โห
อู้เยอะยาวอ่ะ
แป๊บนะ
โอ้โห
ไอตัวนี้มันอยู่บนโลกใช่ไหม
มี
เมคุณได้สองพยางค์มาแล้วนะ
น่าจะจบแล้วปะ
จบเกมไปแล้วกันโดฟลามิงโกลอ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 ก
โอเค
สัตว์ชนิดเนี้ยหากินกับสัตว์ทะเลไหม
คิดไม่น่าไม่
ไม่
น้ำจืดแล้วก็ไม่มีเนาะ
ไม่มี
โอเคนกเท่ๆวะกูกลัวว่าเป็นนกที่กูไม่รู้จักด้วยว่ะ
อ่ะสัตว์ตัวนี้เนี่ย
ผมบอกคุณเลยว่ามันคือสัตว์ปีก
อุ้ยอุ้ย โหง่ายเลยนะ
อินทรี
แค่แดดแดด
<laughs>
เนื้ออินทรีรสชาติเป็นไงวะ
เพื่อกินของแปลก
ตาผมสองพยางค์ไม่เรียกว่าตีนมันคือต้นว่าปลาไหม
ถ้า
ใช่
ใช่
ใช่ขึ้นต้นว่าปลา
เอาล่ะ
ใช่
ขึ้นต้นว่าปลาล่ะคุณผู้ชม ปลา
ผมยังคาใจพยางค์อยู่ผมไม่เชื่อพวกคุณหนึ่งพยางค์ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไอ้กูเชื่อก็
พบเห็นได้ทั่วไปไหม
ถ้าพูดตามตรงอ่ะมันอาจจะทั่วไปแต่สำหรับพี่พี่ไม่ได้เห็นบ่อยถ้าพูดตรง
เหมือนกัน
ใช่
เหมือนกันแต่ติดปากแล้วก็เจอไม่ได้ยาก
นกนำหน้าไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ สัตว์ปีกที่ไม่มีนกนำหน้า
ผมก็ไม่มีนกนำหน้านี่
ใช่
ไอ้เป็ดกูชอบมึง
เหมือนกันเลย
มีคำว่าปลานำหน้าปลาแม่งปลาเชี่ยไม่มีใบผมหน่อยเลยเหรอ
ไม่ผมก็ตื้อ
เอางี้ผมใบคุณผมบอกว่าคุณจะตอบแทนผมนิดหน่อย
อ่ะ
อะไร อ๋อรู้แล้ว
คุณ
กว้างไปกว้างไป
อ่ะของผม
อ่ะ
ไอ้เหี้ยยากไป
ผมเพิ่มให้แล้วก็ได้
มันยากอ่ะ
ผมรู้สึกว่าพี่เพิ่ง
เอ้ย
เออ
อะไร
ง่ายไป
ง่ายไปง่ายไป
อะไรอ่ะ
พอแค่นี้เลยแค่นี้เลยแค่นี้เลย
พี่พึ่งเหรอแสดงว่าผมเจอเร็วๆนี้ถามชัวร์ๆเลย ภายใน1 อาทิตย์นี้เนี่ยผมมีแววจะเจอตัวนี้ไหม
งั้นอ่านถามเอฟพี่ก็ไม่รู้
ไม่ครับไม่
เออถ้ามุมมองของพี่เป็ดกับพี่เอฟ ไม่แต่มุมมองผมใช่
อาทิตย์ที่ผ่านมา
อ๋อใช่
อาทิตย์ในมุมมองผมคือใช่
ใช่โอเครู้ที่ไกลจะสื่อแล้ว
ในมุมมองผมคือใช่
แต่ผมไม่รู้ผมคิดว่าไม่
ประยุทธ์ไม่เจอไม่เจอ
ไม่รู้ผมไม่รู้
อันนี้ผมช่วยพี่สุดแล้ว
อะไรวะ แม่งไง
ใช่
ใช่
อ่ะผมอยากเลิกเล่นเลยตอนนี้ผมโง่มาก
มีใครช่วยบ้างผมหน่อยได้ไหมเอาหน่อย
มันอยู่ในน้ำอ่ะ
เชื่อกูว่าถ้ากูใบ้นี้ไปแม่งรู้เลยว่ะ
มันอยู่ในน้ำแต่มันออกมากระดุบกินข้างบน
ใครบอกมันกระดุบกินข้างบน
ไม่เหมือนแบบว่าโผล่มากระโดดมาเหมือนจะกระโดดมาบ้างแล้วก็กิน
กูบอกว่ามันขึ้นมาบนผิวน้ำ
ขึ้นมาบนผิวน้ำเหมือนจะ
แต่อาจจะเป็นการใบ้มากไปแล้วเป็นคำใบ้เฉพาะของพีเอฟแล้วกันพีเอฟเป็นคนชอบดูอนิเมะ
อ่า
ไฮคิวอันนี้ผมช่วยพิเศษแค่นั้นพอ
ไฮคิวเหรอตอนนี้ในหัวผมอ่ะมันไม่มีสัตว์น้ำเลยเว้ยไฮคิวผมนึกถึงทีมพระเอกก็คือทีมคาราซึโนะแต่มันไม่ใช่สัตว์น้ำไง
เยอะแล้วไฮคิว
คุณจะถามไหมเนี่ย หมดเวลานะนี่กี่นาทีในคลิปเนี่ย
34
ไอ้ตัวเนี้ย
ไอ้ตัวนี้
โทษมัน อยู่ติดกับพื้นดินแบบใต้น้ำใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่คุณหลุดออกจากปะการังทั้งสิ้นทั้งปวง
แต่ว่าอยู่น้ำลึกอะ
น้ำลึกด้วย
อยู่น้ำลึก
โผล่ขึ้นมา
ตัวทั่วไปแล้วอยู่น้ำลึก
ก็ต้องลึกเพราะว่ามันต้องลึกอ่ะ
ผมตอบเลยได้ไหม
ได้
เฮ้ย
ก็ในเมื่อคำนี้ฟ้าคนคิดใช่ป่ะ อิทาจิอีกา
ถูกต้องครับ
ถูกครับ
มาเลย กูรอช่วยเลย
ได้ไงวะ
ไอ้ไก่ดีดด้วยบอกเลยเจ็บแน่
มึงงมจนเจอได้ไงวะกาย
ผมพยายามคิดอยู่ว่าสัตว์สองพยางค์ที่มันไม่ขึ้นชื่อมันไม่ได้ขึ้นต้นด้วยนกและมันเท่
แต่ของผมเป็นสัตว์ปีกที่ไม่ใช่นก กินได้
มันไม่ควรกินแต่มันกินได้
เอ้า
มันไม่ควรกินแต่มันมีคนไอ้เหี้ยผมไม่ได้ว่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อย่างนี้ผมทำอะไรดีผมใบ้เพิ่มทุกคนป่ะ
อ่ะช่วยใบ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 แต่ละคน
ช่วยใบช่วยใบ
หมาล่า
กูมีอะไรถามไหม
หมาล่า
ผมจะกว้างๆให้สโคปแคบไปเลยแล้วกัน
อ่ะกว้างกว้าง
เอาผมถามไปก่อนแล้วกันสัตว์ตัวเนี้ยคนสามารถเอามาเลี้ยงได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้เลย
เลี้ยงนี่คือรวมหมดเลยนะเลี้ยง
ใช่
หรือเลี้ยงวะ
ไม่ได้ไม่ได้พี่
แต่เคยเห็นคนเลี้ยงเคยเห็นมีในกรงพี่เคยเห็น
พี่ปิมอยากให้ผมใบ้เร็วไหน1 2 3
หนึ่งพอหนึ่งพอได้ลุ้น
1พอ โอเค1แล้วอยากขึ้นไป2ค่อยบอก
โอเคอันนี้ดีกว่ามึงใบ้ทีละคนทีละหนึ่งเนี่ย
ได้ทีละหนึ่ง
อ่ะนี่พี่ปิมกัน
ขอพี่หน่อย
พี่ชาย
พี่ชาย
จบแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ใช่ ใช่
พี่ชาย
ผมเห็นกระตา
ผมก็เห็นกับตา
มึงเห็นกับตาด้วย
ใช่ทุกคนเห็นหมดเนี่ยข้างนอกเห็นหมดเลย
คนอื่นอาจจะไม่เข้าใจแต่ผมเข้าใจที่กายสื่อ
พี่ชาย อะไรวะ พี่ชายอะไรวะ
เหี้ยมันเป็นคนโง่เลยว่ะ
เอาล่ะ
เฮ้ย ปลาหมึก
ถูกต้องครับ
พี่ชายปลาหมึก ไอ้เสียสุดยอดใจสุดยอดน้องหลัด
ชิบหายแล้ว
พี่ชายมาเลย
คือเบื่อใครไม่เข้าใจ คือเมื่อเร็วนี้พี่ปิมไม่เคยกินหมึก
อ่า
แล้วก็แบบให้ไปลองกินกันเป็นซาชิมิอะไรเงี้ยมันแบบ
อ่า
ใช่
ดึบๆอ่ะแล้วก่อนไอ้กายเป็นคนบอกไปตบไหลป่ะ
อ่า
อ๋อ
อ๋อไม่ลึกขนาดนั้น
ผมไม่ได้ไป
อ๋อไม่ได้ที่เหมือนกัน
ผมคิดเรื่อง ROV
ใช่เอาวีเล่น
อ๋อ
เพราะว่า
ตอนนี้พี่
ปลาหมึก
ผม
ปิมกำลังจอยกับอาวี
ใช่ผมเล่นตัวปลาหมึกแล้วไอ้นี้ผมซื้อ skin ของไอ้กาย
น้องชาย
อุ้ยมึงคิดลึกเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่แต่ตอนที่กินหมึก
ใช่มันก็เดินมาตบไหล่
ด้วยเหมือนกันด้วยเหมือนกันนะ
เดินมาตบไหล่อย่างงี้
แบบพี่ปิมไม่กล้ากิน
ใช่
เอาหน่อยพี่ไอ้กายบอกอร่อย ผมว่าในบนหัวผมรู้จักปะวะ
คุณรู้จักเอ้ยคุณเดี๋ยวเราตามคุณ
โอเคโอเค
ผมยังอยู่ในไฮคิวแล้วกันคุณมองไปที่สัตว์ประจำทีมไม่เอาคุณมองไปที่ประเภทกีฬาอันนี้ใบเยอะมากแล้ว
จริงเหรอ ไม่รู้เรื่องเลยอันนี้
ใช่
อ่ะ
เขาคุยกัน
อันนี้เป็นคำใบ้พิเศษที่เขาจะรู้คนเดียว
โอเค คือผมจะอธิบายอย่างนี้ว่าไฮคิวมันคือการ์ตูนที่เกี่ยวกับวอลเลย์บอลปาโลมา
ผิด
แล้วมึงนั่งเงียบๆเลยมาลงมา ต่อไปตาคุณ
มีคำใบ้ไหม
คำใบ้ของผม
จะได้คนละหนึ่งจากคนที่รอดไปแล้วเลเวล2เลยเหรอ
อันนี้คือเลเวล2 แล้วนะ
อ่ะ อ่ะฮะ ฮะ นี่คือเรื่องสองเหรอ
นี่เลเวล2อ่ะดูชัดไหม
และ เลเวล2ผมด้วยไหมหรือว่าแค่พี่คนเดียว
อ่ะเลเวล2เนี่ย2ทั้งคู่ดิ
โอเคอีตัวต้นเรื่อง
อุ้ย อุ้ย
อันนี้ก็ชัด
หมาล่าอีกตัว
<laughs> อีตัวต้นเรื่อง
หมาล่าอี
คุณดูของผมนี่
อีตัวต้นเรื่องอะไรวะ
อยู่ตรงหน้า
อีตัวต้นเรื่อง
แกะอ่ะผมรู้เนี่ยพี่ปิมใบคือกิน
อะไรในมือคือ
แล้วก็งับ
อะไรที่มันต้องอย่างนี้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แต่ตอนผมมาช่วย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
จับ และ
มีโอกาสอยู่
กล้วยอะไรอะ
สัตว์กล้วย
อะไรอะมึงตอบว่ากล้วยใช่ไหม
สองพยางค์ กล้วยหอม ถูก อันนี้มั่นใจเลยไม่เอาคอนเทนต์อะไรหาเยอะ
กล้วยกูบินได้เว้ย
กล้วยกูบินได้
อยู่บนฟ้าเพื่ออยู่บนฟ้า
แล้วมึงนั่งเงียบๆไปเลย
คำใบ้ผม
อ่ะไม่พูดก่อน
ผมบอกคุณเลยเกี่ยวกับมุกตลก
กูท้อแท้มากเลย
มึงเคยดู
มึงอะ
เฮ้ยนี่ช่วยเยอะเลยด้วย
ข้ามไปนะไม่คิดหน่อยเหรอ ผมมาจบสโคปตรงไอคิวแล้วมันคือเกี่ยวกับกีฬาวอลเลย์บอลอะ
อะไรวะคือวอลเลย์บอลก็นึกถึงแต่โลมาที่มัน
คำใบ้น่าจะไม่พูดเรื่องไอคิวแล้ว
ไม่ใช่หนึ่งพยางค์ไม่ใช่สองพยางค์ปลาโลมาสามพยางค์มันก็ไม่ใช่โลมาสองพยางค์ก็ไม่ใช่เฮ้ยแต่มันติดอยู่ที่หัว
กูยอม กูท้อแท้
เย็น
เฮ้ย
อะไร
นกเพนกวิน
ไปนกเพนกวินได้ยังไงวะ
เป็นกิ้ง
อ่ะเดี๋ยวเวลามันจะนานไปมากกว่านี้ต่อไปผมขอใบ้เลยว่าที่3ทั้งเป็ดและเอฟของเป็ดผมขอใบ้ก่อนเลยอ่ะ ของคุณนะตือดึงตือดึงดือดึงดือดึง
โอ้โห
อ่ะอันนี้ผมใบ้คุณ อันนี้ผมใบ้คุณ
โอ้ชัดมาก
ต่อไปผมใบ้ของคุณปลาอะไรใหญ่ที่สุดในโลกอันนี้คือเลเวล3เท่ากันเดี๋ยวจะหาว่าผมรักเป็ดมากกว่ากัน
ผมใบ้ได้ไหม
ใบ้เลย
ผมไม่แน่ใจว่าต้นเรื่องเนี่ยมันเกิดจากน้ำซุปหรือเปล่าแต่ว่าผมเคยเห็นเมนูไอเชี่ยเนี่ยเคยประกอบอาหารเกี่ยวกับน้ำซุป
นี่คือเลเวล3
เหี้ยอะไรวะ
อ่ะจริง อ่ะ
ตัวไอ้นี่ไอ้ตัวเนี้ย
ไอ้ใจเย็น
สมมุติคำว่าปลาทูก็คือปลาถูกไหม
ใช่
แต่ไอเนี้ยไม่มีคำว่าปลาอยู่ในชื่อแต่มันมีคำหนึ่งอยู่ในชื่อแต่มันไม่ใช่สิ่งนั้น
วานเพชฌฆาต
เรียบร้อย
เดี๋ยวโทษนะแล้ววานเพชฌฆาตเกี่ยวอะไรกับวอลเลย์บอล
วานเพชฌฆาตมีหลายครั้งที่เราเห็นในข่าวที่มันชอบเดาะสัตว์ฆ่า
แต่ของกูเนี่ย
อ่ะยี่ของมึง
อ่ะลองตอบ
โควิด
อะไร โควิดอะไร
โควิด -19
มึงเอามือมา ดีๆให้มันจบๆไปเลย
ค้างคาวไม่
ค้างคาว
กล้วยกล้วยมึงไม่เคยเรียนหรือไง
ไม่รู้
ค้างคาวกินผลไม้ค้างคาวกินกล้วย
ไอ้ตะดึงตะดึงกูงงมากเลยคือ
อะไร
เพลงค้างคาวกิน
ค้างคาวกินกล้วย แล้วเด็กทุกคนเคยรู้จักฟ้า
เฮ้ยจ้าโอ้โหพี่ไม่รู้จัก
เฮ้ยกูไม่รู้ด้วยว่าค้างคาวมันกินกล้วย
เดี๋ยวมึงอ่านเม้นต์เลยตอนออน
ผมไม่มีความรู้กับค้างคาวจริง
โอเค
ไม่รู้ค้างคาวกินกล้วย มีเพลงนี้เหรอวะไอ้อย่างไรไม่เป็นไรไอ้ไก่ก็ไม่รู้
ใช่ผมเคยได้ยินไอ้ดึงดึง
มึงเลือกคำที่ยากเลยนะ
ดีมันก็
อุ้ยเจ็บนะ
มึงมา
มา
โอ้ยนี่ของจริง
ไม่ฟ้ามึงเก่งทำไม พี่เป็ดโดนไม่ได้มึงโดนนั่งเก่งทำไมวะ
นี่แค่ดีดแรงๆต้องทำอย่างนี้
แต่
ท่าใหม่อย่างนี้เลย
อุ้ยนี่เอาจริงเลยเหรอ
จริงเลยว้า
วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe ช่องที่สำคัญกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณอนันต์เป็ดครับขอบคุณเอฟภูมิทักษ์ขอบคุณกายหงิดด้วยนะครับผมฝากติดตามพวกเราด้วยนะเดี๋ยวมีอะไรแบบนี้ลงมาเล่นอีกดีดอย่างนี้เลยไปกันครับ
ค้างคาวกินกล้วยบ้าเปล่า
ไม่เคยเล่นจริงเหรอ
เดิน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 
เดิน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 